สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่จินมานำเสนอเรื่องเล่า สะท้อนชีวิตของคนในครอบครัว ระหว่างพี่และน้อง สองพี่น้องที่เติบโตมาจากบ้านเดียวกัน แต่เดินคนละเส้นทาง ต่างขั้วกันสุดๆ ทว่าเชื่อมโยงกันด้วยสายใยของครอบครัว และหัวใจของพี่และน้อง ในพื้นที่นอกเขตเมือง มีบ้านไม้หลังเก่าๆอยู่หลังหนึ่ง ทุกเช้าจะได้ยินเสียงพี่และน้อง หัวเราะหยอกล้อกินข้าวด้วยกัน นอนเสื่อผืนเดียวกัน และก็เชื่อเหมือนกันว่า โตขึ้นชีวิตคงไปได้ไกลเหมือนเหมือนกัน แต่ไม่มีใครบอกเราได้หรอกว่า แม้จะเริ่มจากจุดเดียวกัน ปลายทางของแต่ละคนอาจไม่เหมือนกันเลย นบผู้เป็นพี่ชาย เป็นคนเรียบง่าย เรียนไม่เก่ง แต่ตื่นก่อนฟ้าสางทุกวัน เป็นคนประหยัดอดออม ตื่นมาพร้อมกับไก่โห่ กินข้าวเย็นที่เหลือจากเมื่อวาน มือที่หยาบขึ้นทุกปี คือเรื่องปกติของเขา พี่นบต้องออกจากโรงเรียนก่อนเรียนจบ ไม่ใช่เพราะไม่อยากเรียน แต่เพราะทางบ้านต้องมีใครสักคนที่ยอมพอ เพื่อให้อีกคนได้ไปต่อ คือนุผู้เป็นน้องชายจะได้เรียนต่อให้จบตามความฝัน ส่วนนุผู้เป็นน้องชายนั้นแตกต่างออกไป เขาเป็นคนหัวไว พูดเก่ง มีความฝันใหญ่กว่าใครในบ้าน นุได้เรียน ได้ออกไปเห็นโลกกว้าง ได้ใช้ชีวิตที่เร็วขึ้นทุกวัน นบผู้เป็นพี่ชายไม่เคยคิดน้อยใจเลย เขาขยันขันแข็งยิ่งกว่าเดิม เพื่อที่จะมีเงินส่งเสียให้น้องเรียน โลกสังคมกว้างทำให้นุเปลี่ยนไปเล็กน้อย บางครั้งเขามองเห็นพี่ชายที่ทำงานงกงก แล้วก็พูดออกมาว่า ถ้าพี่นบขยันกว่านี้ ชีวิตก็คงจะดีขึ้นแล้ว นบผู้เป็นพี่ชาย ไม่เถียงไม่อธิบาย ได้แต่นั่งยิ้ม เพราะเขาคิดว่าวันหนึ่งน้องชายคงจะเข้าใจเอง และก็มีอยู่วันหนึ่ง นุกลับมาที่บ้าน เพราะว่างจากการเรียนเนื่องจากเป็นวันหยุดหลายวัน มาแบบไม่ได้บอกผู้เป็นพี่ชาย พอถึงบ้านเห็นพี่ยังอยู่ที่เดิม เสื้อผ้าดูเก่า มือไม้ด้าน นั่งทำงานหลังงอเหมือนเดิม ประโยคธรรมดาธรรมดาที่หลุดออกจากปากนุวันนั้น พี่ก็ยังไม่ไปไหนเลยนะ คำพูดนั้นไม่ได้ดัง ไม่ได้แรง แต่ทำให้คืนนั้น นบผู้เป็นพี่ไม่กินข้าว นั่งเหม่อมองไฟถนนอยู่นาน ไม่ใช่เพราะน้อยใจ แต่เพราะกลัวว่าในสายตาของน้องตัวเองจะไม่มีค่าเลย ต่อมา2 ปี วันที่นุรอคอยและประสบความสำเร็จก็มาถึง วันที่เขาเรียนจบ ได้สวมชุดครุย ได้ยืนถ่ายรูปกับคนมากมาย แต่ในวันสำคัญวันนั้น พี่นพพี่ชายไม่ได้มา ไม่มีข้อความ ไม่มีคำอวยพร ไม่มีแม้แต่สายเสียงโทรศัพท์ นุผู้เป็นน้องก็แอบคิดว่าพี่เขาคงยุ่ง หรือไม่ก็คงเห็นว่าวันนี้ไม่สำคัญ จนเสร็จจากงานรับปริญญา นุตัดสินใจกลับบ้าน บ้านไม้หลังเดิม แต่พอไปถึง บ้านช่างเงียบกว่าที่เคย ไม่มีเสียงพี่นพ ไม่มีไฟหน้าบ้านเปิดรอ เมื่อเปิดประตูเข้าไป น้องเห็นพี่ชายนอนซม อยู่บนที่นอนเก่าๆ ซูบผอมลงกว่าเดิม หายใจแผ่วๆ มีเพียงขวดยากับแก้วน้ำวางอยู่ข้างตัว พี่นพลืมตาขึ้นช้าๆ เนื่องจากพิษไข้ ยิ้มให้น้องเหมือนทุกครั้ง พี่ขอโทษนะ พี่ไปไม่ได้จริงๆ นุยืนเงียบ มองมือพี่ที่สั่น มือคู่นั้น คือมือที่เคยทำงานแทนน้องมาตลอด น้องถามทั้งน้ำตา ทำไมพี่ไม่บอก พี่ชายตอบเบาๆ พี่ไม่อยากให้เราต้องกังวลและเป็นห่วง แต่พี่ก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆนะ ที่เราไปถึงวันนั้นได้แล้ว นาทีนั้นเองนุผู้เป็นน้อง ก็ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่า ใบปริญญาที่ตัวเองถืออยู่ ไม่ได้มีแค่ชื่อของตัวเอง แต่มีชื่อของพี่ชาย พี่นพ ที่ไม่เคยได้ขึ้นเวที แต่ยืนอยู่ข้างหลังมาตลอด นุพูดเบาๆกับพี่ชาย เสียงเครือน้ำตาคลอ ต่อไปผมจะดูแลพี่เอง นับจากวันนั้นมา นุผู้เป็นน้องชายก็ได้ทำงานดี และเลี้ยงดูดูแลพี่นพผู้เป็นพี่ชายอย่างดี บางครั้ง ความสำเร็จไม่ได้มีคนยืนปรบมือให้ แต่มีใครบางคนนอนป่วยอยู่เงียบๆ เพราะใช้ทั้งชีวิต ส่งเราไปถึงตรงนั้น จบบริบูรณ์ค่ะ ฟังเรื่องนี้แล้ว ทุกคนคิดอย่างไรบ้าง สถาบันครอบครัว เป็นสถาบันแห่งความรักที่ทรงพลัง และไม่มีที่สิ้นสุด ตัดกันไม่ได้ ขายกันไม่ขาด เหมือนอย่างที่โบราณว่าไว้หรือไม่ แชร์และแบ่งปันความคิดของคุณได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ